งาน Aspen Idea Festival สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่จัดขึ้นที่อเมริกาเป็น Festi- เอ่อ เป็นเรื่อง Festival ที่เขาทำพูดกันถึงเรื่อง American Future ก็คืออนาคตของอเมริกา เขาจะขับเคลื่อนเป็นยังไง เรามีสอง session ที่เราลองเข้าไปดูแล้วก็คิดว่าเป็น เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับการศึกษาค่ะอาจารย์คะ ตอนแรก session แรกที่เราชวนไปคุย เอ่อ ชวนกันคุยเมื่อคราวที่แล้วอะค่ะ เป็น session ถ้าอาจารย์จำได้ที่นี้บอกว่า session ชื่อว่า Back to School Like We've We've Never Been It Before ของคุณ Randi เอ่อ Weingarten นะคะ President American Federation of Teacher และและคุยกับคุณแดนค่ะ
อา ค่ะ
Porterfield เป็น ซี อี โอ ของ Aspen Institute นี่แหละค่ะ สองท่านนี้
อืม
ประเด็นที่คุยกันนะคะ คุยกันเรื่องการกลับสู่โรงเรียนแบบที่เราอาจจะไม่เคยเห็นโรงเรียนในรูปแบบนี้มาก่อน และก็ถามถึงเรื่องว่าบทเรียนในช่วงโควิด สิบเก้า วิกฤตการณ์ที่อเมริกาก็ ก็รุนแรงในช่วงที่ผ่านมามากๆเลยนะคะ ก็ เอ่อ คุณครูแล้วก็นักการศึกษาที่นั่นเขาเรียนรู้อะไรบ้างค่ะ ก็สองท่าน เอ่อ คุณครูท่านนี้นอกจากจะเป็นผู้นำเหมือน เหมือนเป็น เอ่อ สหภาพครูของอเมริกาแล้วท่านก็ยังเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ คือสาระสำคัญเนี่ยเราเรียนรู้กันประมาณห้าเรื่องค่ะ นี่ก็ขออนุญาตต่อจากคราวที่แล้วเลยว่ามีเรื่องอะไรบ้างอะค่ะ เรื่องแรกเลยตอนที่คุณครูท่านนี้แบบเปิด
ค่ะ
เปิดเรื่องมาเลย ท่านบอกว่าเด็กถ้าจำไม่ผิดคือเด็กมัธยมสอง ท่านคุยกับเด็กมัธยมสอง แล้วก็เด็ก เด็กก็บอกว่าในที่สุดเราก็จบปีการศึกษาเราทำมันได้แล้วครู คือท่านบอกว่านี่แหละคือพลังที่พูดออกมาว่า เอ่อ เด็กมีท่านใช้คำว่า resilience ค่ะ of kids ก็คือเด็กมีความยืดหยุ่น มีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ค่ะอาจารย์ขา ก็โอ้เรียกได้ว่าท่านบอกว่าเด็กๆเนี่ยมีพลังมาก เขาอดทนต่อสิ่งยาก ซึ่งคุณครูเองก็ไม่ ไม่แตกต่างกันนะคะ ช่วงปีการศึกษาที่ยากลำบาก พวกเราเรียนรู้มาด้วยกัน นี่คือประเด็นที่หนึ่งก็คือ resilience of kids อันนี้คุณครูท่านนี้พูดไว้นะคะ คุณครูแรนดี้ อันที่สองก็คือคุณครูมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์เด็ก หรือว่าได้พูดคุยกับเด็กทั่วอเมริกา ท่านบอกว่าสิ่งที่สรุปได้เลยก็คือ เอ่อ เด็กๆชอบโรงเรียน และชอบการที่จะมาโรงเรียน เด็กหลายคนที่เรียนออนไลน์ต่อเนื่องเนี่ย ถวิลหาการกลับมาเรียนรู้ที่โรงเรียนร่วมกันค่ะ อันนี้คือประเด็นที่สองนะคะ และประเด็นที่สามก็คือไม่ใช่แค่เด็กค่ะ Community needs schools ก็คือสังคม ชุมชน แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องการโรงเรียน ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องการให้เด็กกลับมาที่โรงเรียนเพื่อไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ แต่ว่าเข้าใจแล้วว่าโรงเรียนมีความสำคัญที่ช่วยในการเรียนรู้ของเด็ก แล้วก็เข้าใจบทบาทหน้าที่เพราะพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองหลายคนก็เริ่มจะต้องดูแลลูกๆในการเรียนออนไลน์ ผู้ปกครองเริ่มตระหนักค่ะว่าบทบาทของครูสำคัญมาก และตัวเองก็ต้องมีส่วนร่วมในฐานะที่จะเป็นเพื่อนที่จะช่วยในการเรียนรู้ด้วย การสร้างการเรียนรู้หรือว่าส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้เป็นเป็นภาระที่หนัก ผู้ปกครองเริ่มเข้าใจคุณครูมากยิ่งขึ้น มีการสื่อสารกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าท่านก็บอกเลยนะคะ คุณคุณแรนดี้เนี่ยบอกเลยว่าโรงเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ community ด้วย และเป็นความพึ่งพิงซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือข้อที่ห้าค่ะเอ่อขอต่อข้อที่สามอีกนิดนึงนะคะว่าชุมชนเองก็ได้ตระหนักว่านักการศึกษาและคุณครูเนี่ย amazing amazing ในที่นี้ก็หมายความว่ามีความกระตือรือร้นแล้วก็ flexible มากๆในการปรับการเรียนรู้ แล้วความร่วมมือการสื่อสารต่อกันและกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะอันนี้อันนี้เป็นอยู่ในประเด็นที่สี่ค่ะคือคือเรื่องการร่วมมือระหว่างชุมชนผู้ปกครองกับคุณครู และเรื่องสุดท้ายอะค่ะที่นี้สรุปมาได้ก็คือเรื่องที่บอกว่าเรื่อง accountability ค่ะ เรื่องความรับผิดรับชอบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไม่ควรที่จะมาโฟกัสที่ testing แต่ควรที่จะโฟกัสที่ teaching คือคุณภาพของการสอนแล้วก็การเรียนรู้ของเด็ก การมันไม่ควรที่จะต้องแบบโทษใครเลยในในในช่วงนี้เพราะมันคือวิกฤตการณ์แต่การที่จะก้าวต่อไปด้วยกันนะคะแล้วก็เน้นที่จะว่าโฟกัสที่เรื่องการ teaching and learning เนี่ยจะจะทำอย่างไรมันเป็นการเปลี่ยนความคิดว่าการเรียนรู้ต้องเกิดขึ้นแบบเดียวเท่านั้นมันเปลี่ยนคุณครูหลายๆคนแล้วก็เปลี่ยนการเรียนรู้ของผู้ปกครองเพราะฉะนั้นใช้โอกาสนี้ค่ะในการที่จะคิดอย่างที่อาจารย์บอกว่าคิดนวัตกรรมคิดสิ่งใหม่เพราะว่าทักษะที่สำคัญของมนุษย์ก็คือการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะและท่านก็ยังบอกด้วยนะคะว่าการเรียนรู้ที่สำคัญเนี่ยทำให้รู้เลยว่าในช่วงวิกฤตการณ์เนี่ยสิ่งที่เรียกว่า project based instruction หรือว่า project based learning เนี่ยสำคัญมากๆเลยการเรียนรู้แบบเป็นโครงงานการที่จะเชื่อมต่อกันระหว่างคุณครูด้วยกันเองที่จะออกแบบการเรียนการสอนทำให้เด็กได้สามารถคิดหรือว่าทำในเรื่องที่เป็นโครงงานสำคัญกว่าเนื้อหาสาระที่แยกแยกกันอยู่เป็นรายวิชาท่านบอกว่าประเด็นนี้สำคัญมากแล้วถ้าทำได้มันก็จะเปลี่ยนหลายๆอย่างตอนท้ายค่ะอาจารย์คะท่านมีการฝากถึงน่าจะเป็นรัฐบาลทางอเมริกาไปด้วยเหมือนกันว่าสิ่งที่อยากจะให้ทางฝ่ายนโยบาย ตั้งเอ่อได้รับการตอบสนองมากที่สุดคืออยากให้หน่วยนโยบาย ท่านใช้คำว่า listen to us ก็คือฟังครู ฟังผอฟังคนที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็แค่ที่จะเอ่อให้เวลาในการที่จะจะพวกคุณครูจะต้องปรับตัวนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องความปลอดภัย แล้วก็พยายามจัดสรร เอ่อ resources หรือว่าแหล่งทรัพยากรต่างๆมาสนับสนุน สิ่งที่สำคัญท่านอยากให้หน่วยนโยบายทางนู้นฟังเสียงของคุณครูแล้วก็เด็กๆ ก็พูดกันมันก็เกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันว่าการรับฟังการรับฟังเสียงเนี่ยสำคัญมาก แล้วเสียงนั้นแหละจะสะท้อนสิ่งที่พวกเขาต้องการ แล้วก็จะช่วยในการที่จะแก้ปัญหา เหมือนที่อาจารย์บอกว่าการ respect ต่อกันและการมีความสำคัญ เพราะนั่นคือการสร้างความแข็งแกร่ง ให้กับทั้งคู่เลยในการที่จะก้าวสู่ความยากลำบากได้ นี่คือถ้อยความของที่คุณแรนดี้คุยกับคุณแดนนะคะ ทั้งทั้งสองคนแล้วก็พูดถึงเรื่องปัญหาแล้วก็บทเรียนที่ที่ได้เรียนรู้ร่วมกันในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ